สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่โรงแรมชาเทียมนะคะ ดูวิวสวยๆนะคะ นี่ สวยงามมากค่ะ ดูฝั่งโน้นนะคะ เปิดไฟกลางคืนสวยงามมาก ค่ะ ดูวิวสวยๆนะคะ นี่ค่ะ ยามราตรี โรงแรมชาเทียมนะคะ อยู่ตรงเจริญกรุงเนี่ยนะคะค่ะ วันนี้มาทานบุฟเฟ่ ตอนช่วง 11 โมงครึ่งนะคะ แล้วก็ กลางคืนเราก็เลยเดินไปทานข้าวต้มนะคะ ตรงเจริญกรุงเนี่ยค่ะ แล้วเราก็เข้ามาห้องพักก็มาดูวิวสวยๆ สวยงามมากค่ะ อยู่ชั้นสูงเลยค่ะ ชั้น 26 เนี่ย ซื้อคูปองไว้นานแล้วค่ะ เพิ่งจะมาใช้ค่ะ เพราะว่าโควิดนานมาก วันนี้ก็เลยมา รีวิวนะคะ จากรายการเราไปไหนท่านไปด้วยค่ะ เราหายไปนานเลยนะคะ วันนี้เรามารีวิวที่โรงแรมชาเทียมนะคะ เนี่ยมีรถฝั่งนู้นวิ่งด้วยสวยค่ะ ข้างล่างก็สวย ค่ะ ฝั่งนู้นริมน้ำ ค่ะ เนี่ยมีรถฝั่งนู้นเลยนะคะค่ะ สวัสดีค่ะ จากรายการเราไปไหนท่านไปด้วยนะคะ วันนี้เรามาพามาที่โรงแรมชาเทียมนะคะ วันนี้โรงแรมเขาก็ ในตู้เย็นนะคะ สามารถทานอาหารน้ำฟรีนะคะ พิเศษสุดๆค่ะ แล้วก็ติ่มซำเขาก็อร่อยนะคะค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ จากรายการเราไปไหนท่านไปด้วยค่ะ